ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนะครับ ทีมงานปาร์ตี้รถเก่าพารวยวันนี้ มีรถบ้านมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ ผมจะมารีวิวภายนอกรอบๆคัน ให้ชมกันนะครับ เจ้า Toyota โคโรน่า AT190 นะครับ เครื่องหัวฉีด 4A เกียร์ออโต้นะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ รถ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถน้ำมันล้วนนะครับผม หรือ Toyota EXSIOR นะครับ รถปี 1996 ครับ เครื่องหัวฉีด 4A เกียร์ออโต้นะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า846 สมุทรปราการนะครับผม เชิญรับชมในหน้าบัดนี้นะครับ จะรีวิวให้ชมนะครับ สีรอบๆคันนะครับ สีสันตีไป 80% นะครับ นี่ฮะ รถคันนี้ สภาพ 80% นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบนะครับ ดอกยางยังดีใช้ได้อีกนานนะครับนี่ฮะใส่แม็กมานะครับขอบ17สวยๆเลยนะครับ แม็กของโตโยต้าวิทนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ สีสันรอบๆคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆกันเลยนะครับ รีวิวให้ชมกันชัดๆครับไม่มีโกหกหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับรถเครื่องเงียบๆนิ่งๆนะครับ ระบบไฟติดครบเข็มและไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์ครับไม่กระตุกไม่รอร้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับรถสภาพ 80% นะครับ ลองแล้วนะครับลองขับแล้วครับผม จับๆเลยครับรถคันนี้ใครได้ไปใช้โคตรคุ้มแน่นอนนะครับผมนี่ฮะ สีสันสวยงามทั้งคันนะครับนี่ครับ นี่ฮะรถบ้านพร้อมใช้งานครับน้ำมันล้วนนะครับผมนี่ฮะไม่เคยติดแก๊สครับรถคันนี้นะฮะ สวยๆกันเลยนะครับ นี่ครับใครได้ไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนหรือจ่ายของตลาดนัดได้เลยนะครับ ภาษี 12 กันยาครับ2568 ครับยังไม่ขาดนะครับ เอกสารโยนครบนะครับผม รถอยู่หมู่บ้านหินซ้อนเหนือครับตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ สนใจโทรมาครับ 0882345055 ครับ จัดส่งได้ทั่วไทยครับ จัดส่งไม่ถึงไม่คิดตังค์นะครับผม ทีมงานปาร์ตี้รถเก่าพารวย confirm นะครับ รับกันว่าใครได้ไปใช้โคตรคุ้มแน่นอนนะครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบนะครับผม รีวิว สีสันรอบคันให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับรับกันว่าใครได้ไปใช้โคตรคุ้มแน่นอนนะครับเจ้า Toyota EXSIOR นะครับผมรถปี 1996 นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ